ฝากพี่ออสบอกผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าแบบทำไมจะต้องซื้อรถที่นี่
อ่า ถ้าคุณมาที่นี่ผมว่าคุณไม่ผิดหวังครับ
เยี่ยม
ผมว่าคุณไม่ผิดหวังครับ
เยี่ยม สวัสดีค่ะพี่ออส
สวัสดีครับ
วันนี้พี่ออสนะคะ ได้มีโอกาสมาออกรถกับทาง Regent Home Car นะคะ บอกความประทับใจนิดนึงค่ะว่าอยู่ไกลมากจนถึงชลบุรีทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถที่เราคะ
อ่าผมเผอิญผมไปเจอในทางโซเชียลนะฮะแล้วก็เห็นพอดีช่วงที่ผมเห็นคือเหมือนว่ารถเข้าใหม่แล้วมีน้องอยู่คนก็รีวิวตอนรถเข้าใหม่แล้วผมก็ดูตามที่น้องเขารีวิวไปอย่างเงี้ย ก็โอเคในสภาพรถผมก็ถูกใจในสภาพรถที่เขารีวิวอะนะ
เห็นปะ มันก็จะมีบ้างนะผมบอกเลยว่ารถปีไอสองพันสิบห้าค่าสนุกสนิมก็จะมีนิดหน่อยนะแต่มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะผมบอกเลยไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ก็เนี่ยมาดูได้นะเนี่ยมีนิดหน่อยไม่เยอะนะผมบอกเลยไม่เยอะใช่ไปดูรถที่อื่นแหละไม่ต้องกลัวครับเราเป็นคนซื้อผมบอกเลยเราเป็นคนซื้อเราสามารถขอดูได้เราดูได้แล้วไม่ต้องไปอายใครสภาพก่อนบำรุงนะครับผมว่ามีบาดแผลตรงไหนที่เราต้องทำกันบ้างนะก็มาชิ้นแรกนะครับผมที่ดูนะอ่าอะไรดีอะเพราะแผลมันไม่ค่อยมีอะอันนี้เอามากันชนด้านหน้าโอเคอันนี้เหมือนสีเยิ้มนะคือแบบเหมือนสีไม่แห้งแล้วเขาป้ายป้ายไปเงี้ยสีเริ่มเยิ้มสีมันเยิ้มแล้วโอเคกันชนหน้าทำนะครับผมฝากระโปรงฝากระโปรงผ่านนะครับผมฝากระโปรงไม่ทำคือแบบรถสภาพดีมากๆเลยที่ผมได้มานะแล้วก็มีนี่ครับด้านหน้าบางคนด้านหน้าซ้ายนะครับผมก็มีตรงนี้นิดหน่อยนะนี่ อันนี้ขาดออกนะผมบอกเลย มันไม่ค่อยมีบาดแผลอ่ะอ่ะนี่อ่ะอันนี้มีลักยิ้มนะครับผมมีลักยิ้มแผลหนึ่งเห็นไหมมีลักยิ้มแผลหนึ่งมีหน้าซ้ายเอ้ยหลังซ้าย หลังซ้ายนิดหน่อย ก็ก็อย่างที่บอกไปครับผมกระบะส่วนมากก็จะเป็นรอยที่ด้านหลังนี่ นี่ก็รอย นี่ ชัดเจนเห็นไหม กระบะซ้ายทำนะครับผมกระบะซ้ายทำแล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับผมคือ นี่ ฝาท้ายนะฝาท้ายก็ทำนะครับผมเหมือนกันด้านขวาเหมือนกันเห็นไหม ส่วนมากถ้าขับเป็นพวกกระบะเนี่ยพวกไอโซนกระบะด้านหลังเขาจะมักจะมีบาดแผลนะเพราะว่ามันต้องแบบเอ่อยกของขึ้นยกของลงอ่ะมันก็จะขูดนู่นขูดนี่บ้างนะครับผมแต่ส่วน body ตัวไอตัวรถของเขาเนี่ยภายนอกเนี่ยด้านหน้าเนี่ยแทบจะไม่มีบาดแผลเลย ประตูหลังขวา มีนะครับผมนี่เห็นไหม นี่เลย เป็นรอยขูดนะครับผม ประตูหน้าขวาหน้าขวานี่เห็นไหม นี่เลย โหยาวเลยอะ ไปโดนอะไรมายาวเลยอะเหมือนโดนแกล้งอะ เนี่ยเห็นปะคือแบบเป็นรอยยาวเลยอะ ไปขูดอะไรมา โอเค อ่าเรื่องภายในที่ผมดูนะเรื่องเบาะจะมี จะมีตัวหน้านี่ฝั่งนี้เลยเบาะคนขับ เบาะขาดนะครับผมเดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวเปลี่ยนหนังซื้อหนังหุ้มใหม่เลยแล้วก็เสริมฟองน้ำด้วย อืม เครื่องเดินปกตินะครับผมไม่สะดุดก็อย่าลืมดูรถใช่ไหม ก็ body ไปแล้วเครื่องยนต์ไปแล้วใช่ไหมก็อย่าลืมเกียร์ลองลองเลยลองทุกเกียร์เลยว่า อ่าดึงไปตรงไหนมันสะดุดมันสะดุดหรือเปล่า ก็ต้องลองให้หมดครับ ก็เนี่ยแหละครับอ่าง่ายๆวิธีการดูรถมือสอง ไม่ยากไม่ยากอย่างที่คิดนะแบบต่อไปก็มาดูเครื่องผมไม่นึกว่าดูเครื่องไปแล้วเนี่ยเอาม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 า อันนี้ก็บอกเลยค่อนข้างจะโทรมหน่อยเลอะมากๆอ้าวนี่ดึงเลย ไม่ต้องกลัวเพราะว่าผมบอกเลยเครื่องเราไม่มีปัญหาแน่นอนเปิดได้มาน้ำเปิดได้ไม่ซี จริงๆมันถึงจุดแล้วนะ เออมันถึงจุดแล้วนี่นี่นี่มาดูฝั่งนี้ เปิดเปิดเลยผมเปิดหมดอะผมไม่กลัว น้ำมัน แต่น้ำมันขาดนะ มันเบรกขาด เห็นปะมีไอปะมีไอมีละอองอะไรออกมาไหมเนี่ย เอาง่ายๆก็กระดาษก็ได้กระดาษอะมาอังไว้จะได้รู้ว่าน้ำมันกระเด็นหรือเปล่า ลองกระดาษมาอังๆดู เห็นป่ะอย่างที่บอกรถมันไม่ค่อยได้ขี่อะเจอขึ้น <laughs> จอดรถจอดจริงๆ ก็ ถามว่าต้องเปลี่ยนไหมคือแบตเขาเป็นปีหกสามไอ้พวกนี้มันเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรสายรัดแบตเป็นสายรัดแบตของเรานะสายรัดแบตที่มากับตัวรถ ก็ทำความสะอาดได้ครับผมทำความสะอาดได้นี่แบตปีหกสาม เปลี่ยนเดือนไหนเปลี่ยนเดือนสิงหาใช่ป่ะเอ้ยเดือนตุลาปีหกสามก็ เออนี่หกสี่ก็กี่ปีแบตยังไม่ถึงปีเลย มาน้ำมันเครื่อง โอ้ดำปื้นเลย <laughs> เปลี่ยนแน่นอนแล้วไม่ต้องห่วงก็ คลิปนี้มันอัดช่วงสงกรานต์นะผมบอกเลยรถก็จะยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ไปไหนทั้งนั้นก็น้ำไปแล้วอ่ะ น้ำมันพาวน้ำมันพาว น้ำมันพาวเออคันนู้นก็นู้นก็ไม่ได้เปิดนี่หว่าน้ำมันพาวไม่ต้องตกใจนะถ้าเป็นสีน้ำตาลอ่ะ มันเป็นสีปกติของเขานะถ้ามันเริ่มดำแล้วมันเริ่มหนืดอ่ะ ถึงจะต้องเปลี่ยนนะครับผม แต่จริงๆก็ เช็คตามระยะก็ได้ถ้ากลัวไม่มั่นใจแต่อันนี้ก็สำหรับอ่าพวกที่ขับรถบ่อยๆอะไรบ่อยๆเงี้ยก็ลองเช็คดูนะง่ายๆก็คืออ่ะ ดำหนืด ต้องเปลี่ยนละช่วงสงกรานต์พอดีก่อนจะเช็คเดินทางไกลอะไรพวกนี้นะก็อย่างแรกเลยก็คือช่วงล่างนะครับผมสำคัญนะสำหรับการเดินทางไกลนะช่วงล่างนะครับผมลมยาง ดอกยางนะครับผม น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องนะครับผมน้ำมัน power น้ำยาหล่อเย็นอันนี้คือแบบเช็คเดินทางไกลนะเช็คเดินทางไกลจริงๆก็น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเบรกน้ำมันเพา หม้อน้ำช่วงล่างนะครับผม อะไรอีกอะยางเออประมาณนี้
แล้วก็อีกเรื่องคือ เรื่อง support เรื่องอ่าการบริการในการช่วงการขายอะไรเงี้ยฮะผม
อืม พี่เขาก็จะชมว่า
ติดติดตามดี
ติดตามดีดูแลดีนะคะแล้ว
ครับผมโดยที่ผมไม่ต้องมาดูรถเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ของเรานะคะ ก็จะมีรีวิวนะคะมีวิดีโอถ่ายให้ลูกค้าดูว่าเอ่อรถสภาพเป็นแบบนี้แบบนี้
อ่า ใช่ เพราะว่าเหมือนว่า การขายสมัยใหม่นะ คนซื้อไม่ต้องมาดูรถเลย อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะลูกค้าก็เราเราทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าลูกค้าจะเห็นรถเหมือนตตัวจริงอะค่ะ
ครับ
เหมือนกับแบบในคลิปเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็วันนี้มาดูรถจริงเป็นไงบ้างคะ
ก็ตามที่คิดไว้อะครับ มันก็ประมาณนั้นใช่
คิดว่าดี <chuckles>
เราก็ คือ เราทำ เอ่อ การซื้อขายสักอย่างหนึ่ง อะไรเงี้ย เราก็ไม่อยากพลาด เสียเวลาหรือว่าต้องกลับไปแล้วเริ่มต้นใหม่
เสียเวลา
อะไรเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะ
คือมันก็จบเลยในทีเดียวก็ดี
ทีเดียว
ดีมากครับ
แล้วก็เราก็ทำให้แบบทุกอย่างคือครบเลยลูกค้าก็คือมาแค่วันนี้
ใช่ ขั้นตอนขั้นตอนกระชับด้วยครับ
ใช่ค่ะกระชับมากๆนะลูกค้า
ครับ
แล้วก็คืออันเนี้ยลูกค้าไม่มี statement เลย
อา
นะคะ ยังไม่ทันได้ไปขอ statement เลย แล้วก็อนุมัติแล้ววันเดียวด้วย
อา
ไปเซ็นวันหยุดด้วย แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็คืออนุมัติได้เลย
อา ครับ
พี่ก็โอเค งั้นวันนี้นะคะ ทาง Regent Home Car นะคะ ต้องขอบคุณพี่ออสมากๆนะคะที่ไว้วางใจให้เราได้ดูแล
ครับผม ครับผม
ฝากพี่ออสบอกผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะว่าแบบทำไมจะต้องซื้อรถที่นี่
อ่า ถ้าคุณมาที่นี่ ผมว่าคุณไม่ผิดหวังครับ
เยี่ยม
ผมว่าคุณไม่ผิดหวังครับ
เยี่ยม ขอบคุณมากค่ะพี่ออสขอบคุณค่ะ
ครับผม